วันนี้มีคนคอมเมนต์ดราม่าบ่ บอกว่าอยากให้กอดอีกกอดให้ แม่น กอดให้ แม่นสิไปกอดยังมือกอดพ่อเนี่ย เออกอดรถสิไปอัปราดามีดราม่ามีอะไรมาเนี่ยแล้วอยากถามนะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็มาในสิ่งที่ทุกคนอยากเห็น เอฟ ซี ทุกคนอยากเห็น อยากเห็นนี่ยังกันบ่ครับ อยากเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อยากเห็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับกับพ่อโจกอดกัน กอดในที่นี้ก็คือกอดแบบพ่อกอดลูกลูกกอดพ่อมอบความฮักมอบกำลังใจส่งกำลังใจให้ลูกก่อนจะขึ้นเวทีนี่คือสิ่งที่ เอฟ ซี อยากเห็น เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย มันมีช่วงหนึ่งที่ที่บ่าวชลได้เว้าไปเมื่อคลิปก่อนนี่ว่า <coughs> อีหลาเอ่อเข้าไปหาพ่อโจเพื่อที่จะ เพื่อที่จะขอพรอ่าพ่อโจก่อนจะขึ้นเวทีแล้วช่วงที่พ่อโจกำลังตบหัวเพื่อที่จะอ่าให้พรอยู่นั่นอีหลาก็เผลอจะไปกอดพ่อก็ฟ้าวออกมาฟ้าวดึงมือออกมาแล้วก็ขอโทษพ่อตรงนี้ก็คือวันนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ได้เห็นแล้วนะ เมื่อคืนนี้ได้เห็นแล้วดีใจนะครับบ่าวชลดีใจ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทั่วโลกก็ดีใจที่ได้เห็นพ่อกอดลูกแล้วก็วอนอย่าให้มีดราม่าเพราะว่าอย่างเพราะว่านี่คือพ่อโจ พ่อโจคือคืออย่างล่ะพ่อโจนี่ก็คือพ่อผู้สร้าง พ่อผู้ให้โอกาสนะครับ เปรียบเทียบเลยก็คือผู้ผู้ให้ชีวิต เอาผู้ให้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แต่ก่อนจะเป็นอุ๋งอิ๋งรัตนาพรอ่าอุดทุมหรือว่าอุ๋งอิ๋งรัตนาพรหอมหวน แต่พ่อโจนี่คือผู้ให้ชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อโจแม่นุชแม่ยาสุภาพ ทุกคนที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้บริหารคือคนที่ให้ให้โอกาสอีหลาน้อยได้มามีอ่าชีวิตที่ดีขึ้น มีชื่อเสียงนะครับมื้อนี้อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับเด้อเสียงมันอาจจะดังนะครับก็ขอโทษขออภัยมันมีเสียงลมรบกวนรบกวนบ้านนี้พ่อโจคือพ่อโจแม่นุชนี่คือพ่อแม่ผู้ให้โอกาส ผู้สร้างคือกัน ผู้สร้างผู้ให้ชีวิตเอาเอาผู้ให้ชีวิตเลย ชีวิตใหม่ก็คือชีวิตใหม่ชีวิตในเรื่องของการหน้าที่การงานนะครับ ผู้ให้โอกาสให้ให้ชีวิตใหม่ ส่วนแม่หน่อยก็พ่อเอกนี่แม่หน่อยนี่เป็นผู้ทั้งผู้ให้ชีวิตและผู้สนับสนุน ผู้ผลักดันนะครับ ส่วนพ่อเอกนี่คือผู้พอสนับสนุนผู้ผลักดัน ผู้นำพาผู้พาไปนะครับพาอีหลาไปทุกหม่องที่อยากไปที่มีหม่องใดมีรายได้มื้อใดหม่องใดมีว่ามีเวทีหมอลำหรือเวทีอะไรก็ช่าง พาอีหลาไปเพื่อที่จะไปร้องเพลงเพราะนั่นคือความฝันของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่หน่อยคือผู้ผลักดันผู้นำพาผู้พาไป ส่วน เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเอาเอาไอ้พ่อแม่ในวงก่อนพ่อแม่ในวงกับผู้ให้โอกาสที่กัน ให้โอกาสได้ น้องได้มีที่พักพาที่พักพึ่งพิงทางใจทางกายให้โอกาสให้สอนน้องจังสันจังสี่ในเรื่องของการเข้ามาอยู่ในวงอ่าหมอลำต้องเฮ็ดโตจังสันจังสี่ ทุกคนแนะนำสั่งสอนหมด มาทาง เอฟ ซี บาดนี้ เอฟ ซี ก็คือผู้ให้โอกาสผู้ผลักดันผู้ปกป้อง นะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับผู้ให้โอกาสผู้ผลักดันผู้ปกป้อง เป็นกำแพงแก้ว ป้องกัน สิ่งที่ไม่ดีผู้ที่มาดราม่าผู้ที่มาอันนี้อีหลาน้อย ให้ รอดพ้นจากสิ่งนั้นให้อีหลาน้อยมีกำลังใจ แล้วก็สู้ไปด้วยกันกับ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็พ่อแม่ทุกคนนะครับผมเห็นภาพนี้แล้วก็คือเป็นภาพที่ อ่าอยากเห็นมานานแล้วก็คืออย่างอย่างหนึ่งก็คือ ย่านดราม่าน้ำแน่นะครับย่านดราม่าน้ำแน่พ่อโจก็บอกสีดราม่าอีหยังพ่อกอดลูกนี่นะครับเนี่ยมาฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบคุณคลิปจาก อ่าป้อมแปมอติพร ป้อมแปมเพชรบ้านแพงนั่นแหละนะครับนะขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ขออนุญาตเอาคลิปนิดๆหน่อยๆนะครับได้มาอ่านำเสนอพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมนำกันนะครับไปชมกันเลยครับ เห็นบ่ล่ะ
เออมา
ช่องหนูไม่มีดราม่าค่ะ
ที่พ่อสมัยเพิ่น เพิ่นไห้ลงเวที เพิ่นไห้ไหมเพิ่นไห้แล้วก็ญาติพ่อ ตอนนั้นคือญาติพ่อ ญาติพ่อเสียใจ
สมัยก่อนเขาให้ซุปเปอร์เลยเลยใช่ไหมคะ
ญาติพ่อผิดหวัง เออที่เพิ่นไห้หมายถึงว่า
เขากลัวไงเขาเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
น้องเพลงหลงก่อนหรือน้องเพลงยังนะ นะ
ไปสู่สู่โลก มา ช่องหนูไม่มีดราม่าค่ะช่องหนูมีแต่รอยอย่างเดียว
กอดพ่อเอฟซีบ้างเลยกอดพ่อนี่
เมื่อไรหนูไปอาบน้ำ
จะได้อบอุ่นตัวลูกสาวเลย
ไอ้เอกสลัดกันปอดบ่
เอ
เออ
อ
เติมพลังพี่น้อง อย่าสิดราม่าแล้วพี่น้องค่ะ
นั่นแหละครับก็คืออย่าสิดราม่าหลายคือเพิ่นว่านั่นแหละอีหยังก็ดราม่าอีหยังก็ดราม่าอีตนฮักแนวใดปากก็ว่าฮักฮัก ปากก็ว่าฮักอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งฮักแบบใดเฮ็ดอีหยังก็มีแต่ดราม่า รักกันจริงหรือเปล่านะครับก็คือการกอดตรงนี้ก็คือกอดขอกำลังใจจากพ่อโจ นอกจากกอดทุกคนที่อยู่หน้าเวทีอยู่ ข้างรถตู้ก่อนที่น้องจะขึ้น จะขึ้นเวทีทำการแสดง นะครับส่วนผู้ชายน้องก็จะกอดบ้างก็มีพ่อกรรชัยมีพ่อนนท์นะครับส่วนพ่อโจบ่กล้ากอดพ่อย่านดราม่านะครับบัดนี้ก็ก้าวผ่านเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ยังดราม่าอยู่ก็ คิดใหม่เพราะว่าหยังเพราะว่านี่คือกอดที่อบอุ่นที่สุดแล้วนะครับสำหรับปัจจุบันนี้นะผมคิดแนวนั้นเพราะว่าหยังเพราะว่า นอกจากกอดแม่หน่อยแล้ว กอดที่อบอุ่นที่สุดก็คือกอดพ่อโจกอดอ่าแม่นุชเพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นก็คือพ่อแม่ผู้สร้างผู้ให้ชีวิตคือกันพี่น้อง ต้องคิดอย่างนี้ ถ้าคิดแบบเอ่อกอดแบบเชิงชู้สาวตรงนั้นก็คือคนคิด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 ลบอย่างเดียว เพราะว่าหยังเพราะว่าเจ้าสิคิดได้แต่อย่างเดียวหั่นบ่บ่คิดว่าคนเขากอดกันนี่คือคนที่มีหนึ่งละนับถือกันหรือเปล่าสองอ่านับถือกันสอสาสองอ่าให้กำลังใจกันสามมอบความรักระหว่างพ่อลูก ระหว่างพี่น้อง ระหว่างเพื่อนฝูงจังซี่นะครับ หรืออ่าปู่ย่าตายายหยังจังซี่นะก็คือการมอบความรักความอบอุ่นให้กันให้กำลังใจกันบ่แม่นสิคิดแต่แนวเดียวคือโอ๊ยกอดกันแล้วเป็นดราม่าอ่าบ่แม่นจังซั่นจังซี่บ่นี่คือคนที่คิดไม่ดี คนที่หมกมุ่นกับสิ่งที่บ่ดีก็จะคิดแต่บ่ดีอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดคิดดีสิ่งดีๆก็จะตามมา ผู้ใดคิดชั่วสิ่งมันอันนี้ก็สิตามไป ผู้ใดเม่นบ่ดี อันใดชั่วก็สิไปลงเจ้าหั่นล่ะถ้าผู้ใดมักทัวร์ลงผู้ใดอยากอ่าอ่ามีอยากเอิ้นอยากอยากแจ้งเกิดก็เชิญนะครับดราม่าตามสบายในช่องบ่าวชลก็ดราม่าได้นะ แต่บอกอย่างเดียวคุณบ่รอด <laughs> นะครับนะครับ นี่คือการให้กำลังใจอีหล่าน้อย ก็คือจังที่พ่อโจเว้าหั่นล่ะคือช่วงที่น้องร้องเพลงที่ผมเคยเว้าในคลิปก่อนๆคือว่าช่วงที่น้องร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน แล้วน้องร้องไม่ได้วันนั้นน่ะ แล้วลงมาน้องก็ไห้ไห้ลงมาแม่นบ่ไห้ลงมาจากเวทีแล้วก็อ่ามาขอโทษพ่อโจว่าหนูขอโทษเด้อพ่อที่หนูเฮ็ดบ่ดีหนูเฮ็ดบ่ได้ดังที่ดังที่ใจตั้งตั้งไว้แต่ตั้งที่ความหวังไว้น้องก็ขอโทษแต่พ่อก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกลูกบ่เป็นหยังสู้สู้นะมื้ออื่นมื้ออื่นเอาใหม่จะมื้ออื่นจะเฮ็ดได้จังซี่นะก็คือการให้กำลังใจลูกนะครับมื้อนั้นพ่อโจก็กอดน้องอุ๋งอิ๋งคือกันช่วงที่น้องอ่าร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านบ่ได้ช่วงที่ว่ามีดราม่าคักๆนั่นน่ะแล้วบัดนี้พอแต่น้องบ่ร้องบ่ได้น้องก็เลยย้านพ่อจะผิดหวังในการที่น้องทำบ่ได้อ่าบนเวทีย้านพ่อแม่ เอฟ ซี จะตำหนิจั่งซั้นจั่งซี้แต่ผิดคาดครับพี่น้องพ่อโจให้กำลังใจ เอฟ ซี แฟนคลับให้กำลังใจตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ เอฟ ซี ก็ยังให้กำลังใจคือเก่าแดดส่องหัวหน้าผาก <laughs> นะครับ เอฟ ซี ก็ยังให้กำลังใจคือเก่าครับพี่น้องอย่าดราม่านะครับอย่าดราม่าไม่ต้องดราม่าหรอกเพราะว่าเพราะว่าสิ่งต่างๆที่ เอฟ ซี แฟนคลับเห็นก็คือความฮักความอบอุ่นที่อีหล่าน้อยได้รับจากอ่าพ่อพ่อแม่แม่ในวงจากเพื่อนๆพี่ๆในวง แล้วก็ได้รับจากพ่อโจแม่นุชก็คือความฮักจากพ่อผู้สร้างผู้ให้ชีวิตใหม่นะครับ ตรงนี้ต้องคิดว่าเพิ่นให้ชีวิตใหม่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะคลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ